สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องการคำนวณหาแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับ ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ หวยลาวมันออก หวย ออกผีบ้าผีบออะไรนะครับ หวยอะไรมีแต่สองทั้งนั้นนะครับ ก็เลย วันนี้ครับงวดนี้เราจะมาปรับปรุงสูตรกันใหม่นะครับ แล้วก็มันมี หวยที่มันมาประจำนะครับศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ตัวนี้นะครับ ในสามตัวนี้ จับไว้ด้วยก็ดีนะครับเอาติดไว้นะครับ ครับไม่รอช้าครับเรามาดูสูตร ของวันนี้กันเลยนะครับของหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ วันที่หกนะครับ ครับสูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่หนึ่งเราจะใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือ ศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งนะครับก็จะได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งกับบวกกับตัวมันเอง หนึ่งบวกหนึ่งก็จะเป็นสองนะครับ ส่วนสูตรที่สองครับสูตรที่สองเราจะใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนบวกด้วย ร้อยนะครับ บวกร้อยแล้วก็บวกสิบบนนะครับ ศูนย์บวกสองเป็นสองนะครับสองบวกสองเป็นสี่ตัวนี้นะครับสี่นับเพิ่มนะครับสี่เป็นห้า ส่วนสูตรที่สามครับสูตรที่สามเราจะใช้ สิบบนนะครับบวกกับหน่วยบนนะครับ สองบวกสองก็จะเป็นสี่ สี่บวก กับตัวมันเองนะครับสี่บวกสี่ก็จะเป็นแปดนะครับ งวดต่อมาครับออกเก้า สอง สี่นะครับ ตัวนี้มันชนนะครับเอาตัวชน ชนสี่ เราก็จะจับเป็น สี่ หนึ่ง สี่ สองอย่างนี้นะครับเข้าที่สอง เป็นสูตรปรับปรุงใหม่นะครับก็มีสูตรเก่าด้วยนะครับ สูตรเก่าก็คือตัวที่ลงไปงวดที่ผ่านมานะครับเด่นศูนย์กับสองนะครับ หลัก หมื่นบวกพันนะครับ ครับงวดต่อมาครับ เหมือนเดิมนะครับหมื่นบวกหมื่นบวกพันก็คือศูนย์บวกศูนย์ก็เป็นศูนย์นะครับ ปกติศูนย์มันจะบวกกับตัวมันเองนะครับแต่ว่าเราบวกเพิ่มเป็น บวกสองนะครับเป็นศูนย์ สอง ศูนย์กับสองนะครับ สูตรต่อมาครับ แปดบวกเก้าก็เป็นสิบเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองก็จะเป็นสิบเก้านะครับ เก้านับเพิ่มนะครับเป็นสิบครับเป็นศูนย์ สูตรที่สามครับ สองบวกสี่ก็จะเป็นหก หกบวกหกก็เป็นสิบสองนะครับ งวดต่อมาครับออกห้าสี่ศูนย์สองนะครับ ตัวนี้มันชนสองตัวนะครับชนศูนย์ แล้วก็ชนสองนะครับ ก็ออกที่ศูนย์สองนะครับ ครับงวดที่ผ่านมาครับ งวดที่ผ่านมา ตัวนี้นะครับห้าบวกห้าตัวนี้นะครับยังอยู่นะครับศูนย์กับสอง แล้วก็เจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกศูนย์ก็เป็นสิบเอ็ด ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองนะครับเอาหนึ่งนะเพิ่มนะครับหนึ่ง สองครับเป็นสอง ส่วนสูตรที่สามครับศูนย์บวกสองก็จะเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่นะครับ ก็ชนที่สองมันออกสอง สองกับสอง สี่นะครับ ครับมาดูงวดที่จะถึงนะครับ ดูดูมันออกครับหวยลาว เลขหกตัวออกแค่ สามตัวนะครับมีแค่หนึ่ง สองกับสี่เท่านั้นนะครับ แต่ผลที่ออกมานะครับผลที่ออกมานี่มี สองกับสี่นี่ มาเกือบทุกงวดนะครับอาจจะเว้นงวดบ้างนะครับ ครับเรามาคำนวณสูตรที่หนึ่งกันนะครับ สูตรที่หนึ่งก็คือหมื่นบวกพันนะครับ หลักหมื่นบวกหลักพัน สองบวกสองนะครับก็จะเป็นสี่ สี่บวกกับตัวมันเองนะครับสี่บวกสี่ก็จะเป็นแปด ส่วนสูตรที่สองครับ หลักแสนนะครับก็คือหนึ่ง หนึ่งบวก ร้อยนะครับ หนึ่งบวกร้อย หนึ่งบวกสองก็เป็นสาม สามบวกสิบบนนะครับก็จะเป็นห้านะครับ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเท่ากับห้านะครับ ห้านับเพิ่มนะครับห้าเป็นหก สูตรที่สามครับเราจะใช้ สิบบนนะครับก็คือสอง สองบวกสี่นะครับสิบบนบวกหน่วยบนนะครับ สองบวกสี่ก็จะเป็นหก หกตัวนี้นะครับหกบวกกับตัวมันเองนะครับหกบวกหกก็จะเป็นสิบสองนะครับได้สอง ครับสูตรนี้มันชนอยู่ที่ ชนที่สองชนที่หกนะครับ ก็คือ เด่นหกนะครับ สรุปนะครับลาวพัฒนา งวดประจำวันที่หกนะครับ หกพยนะครับพฤศจิกายนนะครับ เอาเป็นเด่นนะครับ เด่นหกนะครับ เด่นหกก็จะได้ตัวนี้นะครับ หกสี่หกแปดนะครับ สองตัวนะครับหกสี่หกแปด แล้วก็กัน หกสองไปด้วยนะครับ เผื่อไว้เผื่อสองมันยังอยู่นะครับ ชุดเด่นนะครับแล้วก็ ชุดรองนะครับชุดรองเราเอาตัวที่ เอา ศูนย์นะครับ รองก็คือเอา ศูนย์ สองกับสี่นะครับมาจับกันนะครับมาจับคู่กันเพราะว่า ศูนย์ สอง สี่เนี่ยครับถ้า กลับไปดูย้อนหลังนะครับกลับไปดูสถิติที่ออกมานะครับมันจะ มาเกือบทุกงวดนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่แล้วก็สี่ สองนะครับ ซื้อติดไว้ด้วยนะครับตอนนี้ ก็จะได้ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ แล้วก็ สอง สี่นะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่นึกว่ามันจะมาด้วยกันนะครับ สองกับสี่ เห็นมันมาเกือบทุกงวดแต่ก็ไม่ได้จับใส่กันนะครับ คือชุดเด่นนะครับเด่นหกนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ตัวนี้เป็นชุดรองครับ ชุดรองที่มันมาเกือบทุกงวดนะครับ เพราะว่าหวยหวยหวยลาวนะครับมันออกแปลกๆนะครับ มันชอบเลขสองนะครับชอบเลขสองกับเลขสี่แล้วก็มีเลขศูนย์ด้วยนะครับ มันจะมาเกือบทุกงวดนะครับถ้าดูจาก ผลที่ออกมาย้อนหลังดูนะครับ ถ้าสมาชิกหรือเพื่อนๆท่านไหนนะครับกลับไปดูย้อนหลังดูนะครับ เลขสองกับสี่ เลขศูนย์ สอง สี่นี่ครับสามตัวนี้นะครับ มาบ่อยมากนะครับ แต่สูตรคำนวณนะครับสูตรคำนวณเราได้หกนะครับเด่นที่หกนะครับ เด่นหก แล้วก็ ตัวนี้นะครับสี่ หก สี่ หก แปดนะครับตัวเด่น รองก็หก สองนะครับ เผื่อมันจะมาสองกับสี่นะครับมันก็มีลุ้นนะครับ เพราะว่าหวยช่วงนี้มันออกแปลกๆนะครับ อาจจะเป็นเบิ้ลเป็นตองเป็นหามนะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนนะครับชอบเลขแค่เลขเด่นนะครับอาจจะเป็น หกนะครับ อาจจะเป็นหก ถ้าหกไม่มาก็จะเป็นห้า สองนะครับแต่ว่าสามสูตรนี้มันชนแค่หกนะครับ และอย่าลืมอย่าลืมเอาซื้อตัวเบิ้ลด้วยนะครับช่วงนี้ มันระวังยากนะครับหวยเบิ้ลหวยหามนะครับสามตัว อาจจะเป็น หก หก สี่ หก หก แปดนะครับ หรือสี่ หรือจะเอาพวกนี้นะครับเอาศูนย์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก แปดหรือว่าสองนะครับ สอง หก สี่ หรือจะเอาสี่มาใส่นะครับ ก็ อย่างนี้ลองดูครับลองจับใส่ดูนะครับก็จะเป็นเอาศูนย์นะครับ ศูนย์ หก สี่ สอง หก สี่ แล้วก็ สี่ หก สี่นะครับ จับอย่างนี้นะครับ ศูนย์ หก แปด สอง หก แปดนะครับ แล้วก็ สี่ หก แปด ตัวนี้คือตัวเด่นนะครับชุดเด่น สามตัวนะครับ ครับสูตรที่ได้นะครับก็จะตามนี้นะครับ ยังไง ครับถ้าชื่นชอบนะครับ ก็สามารถเอาไปเลือกซื้อได้นะครับเสี่ยงโชคนะครับ หรือถ้าไม่ชอบนะครับก็ดูผ่านๆไปนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับดูเพื่อความสนุกนะครับอย่าเครียดนะครับเครียดมากก็ไม่ดีนะครับกับหวย ซื้อเล่นๆไปครับพอได้ลุ้นครับพอได้ลุ้นพอได้สนุกนะครับ ถ้าถูกก็ได้ค่ากับข้าวนะครับแต่ละวัน อันนี้ก็เป็นการคำนวณ ความน่าจะเป็นครับจากสถิติย้อนหลังนะครับ ยังไงผู้ที่เข้ามารับชมนะครับก็ ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการเลือกซื้อนะครับในการตัดสินใจนะครับ ถ้ามัน โดนใจนะครับถ้าโดนใจถ้าชอบ ก็ เอาไปเลือกซื้อนะครับ หรือถ้าไม่ชอบก็เอา สูตรไหนนะครับสูตรไหนที่ชอบอาจจะเป็นเด่น ชอบสูตรเก่าก็ได้นะครับสี่กับแปดนะครับ ก็จะเป็นสูตรปรับปรุงนะครับ สูตรพวกนี้ทำไว้แล้วนะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้ลงใน YouTube แต่เคยลงมาแล้วนะครับอาจจะหลายคลิป พอดีมันหลุดแล้วก็ไม่ได้ลงนะครับลงสูตรใหม่ไปเรื่อยนะครับ ครับสำหรับ เลขชุดนี้นะครับก็ขอฝากไว้นะครับ ยังไงก็ ขอให้สมาชิกทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ